ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
เฮ้ย เสียงอะไร เดี๋ยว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 กลับบ้าน โอ้โห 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 อะไรเนี่ยมาผมตอบมา ไม่อยู่ด้วย
ไงชาวพิกิจทุกคน วันนี้พี่ฟิล์มมีเซิร์ฟพิกเซมอนดีๆมาแนะนำระบบต่างๆมากมาย เซิร์ฟลื่นมาก ไม่มี lag แม้แต่นิดเดียว มีโปเกมอนครบทุกตัว บอกเลยเซิร์ฟโคตรดี แล้วก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมายมาเล่นกันได้ที่เซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี Pixelmon อี วี รายละเอียดต่างๆใต้คลิปเลยนะครับผม
เฟนครับ Official
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิปเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตสามสิบล้านวันนะครับผมโอ้โหเมื่อ Minecraft ผมเล่น Minecraft สามสิบล้านวันจะเป็นยังไงทุกคน อย่างแรกเราต้องตัดไม้ครับผมทุกคนตัดไม้นะทุกคน แต่วันนี้ฟ้ามันมืดครึ้มผิดแปลกไหมทุกคนผมว่ามันมืดผิดผิดแปลกไปว่ะได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยยังไม่มันยังไม่ตอนคืนเลยอะผมได้ยินเสียงซอมบี้ทุกคนยังไม่มืดเลยนะว่าแถวนี้มีถ้ำหรือเปล่าอ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้เองทุกคนทำไมซอมบี้มันถืออะไรด้วยอะ shovel เหรอชึบ อืมอืมอืมเฮ้ย โบอืม เอาเอาเอาแล้วซอมบี้โดนใครตีวะเฮ้ยทำไมอะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ทำไมตรงนี้มันมืดแล้วตรงนู้นมันไอ้นั่นวะเดี๋ยวนะทุกคนชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ผมแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบดาบเฮ้ยเดี๋ยวแล้วซอมบี้มันโดนอะไรตีมาทุกคนมันแปลกๆไหมมันแปลกตั้งแต่ผมเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยตั้งแต่แบบมีซอมบี้มีอากาศท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่ดีทุกคนไม่มีเมฆเลยโอ้ตัดไม้แล้วกันทุกคนตัดไม้ต่อก่อนละกันดึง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 เชบเฮ้ยเดี๋ยวนะผมมียาอะไรมา คือยาอะไรอะยาพิษ เดี๋ยวนะ มันให้ผมกินยาพิษเหรอ ผมไม่หลงกลมันหรอก มันคืออะไร มันมันมาจากไหน ต้นยาพิษเหรอทุกคนต้นเนี้ย เดี๋ยวนะ ชึบ ชึบ ชึบโหต้นไม้เด้งออกมา ผมไม่กินหรอก แบร่นี่อ่ะ ทิ้งไปเลยทุกคน กินผมก็เจ็บดิ มันใครมันวางยาผมวะทุกคน โอ้โหเอาชีวิตรอดหนึ่งพันสามแสนวันหนึ่งล้านสามสิบห้าล้านจุดเดซิเบลผมคงไม่สำเร็จนะทุกคน โอ้โห โต๊ะ ผมได้แบบ เดี๋ยวผมมีสมุดมาจากไหนวะ ต้นไม้มันแบบสมุดเลยเหรอทุกคน อ่านดิ อะไรเนี่ยตาย เฮ้ยบอกว่าผมตายอ่ะทุกคน อะไรคือตายอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือ Death Note เหรอเนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนที่ว่าที่นี่มันผิดแปลกแล้ววะผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วตั้งแต่ซอมบี้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดหินแป๊บนึงแล้วกันทุกคน ไม่กล้าเข้ามาเลยในป่าลึกป่าใหญ่โอ้โห น่ากลัวมากเลยทุกคน ดูดิมันมืดมากอ่ะ โอ้โห ผมจะไป craft ของกันแล้วกันทุกคน ตอนนี้แบบไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้โห ผมต้องวางโต๊ะ craft ข้างนอก เอ้ย เดี๋ยวมันตกไปจากไหนวะ ชึบอะไรอะระวังตัวด้วย โอ้โห ตอนนี้ผมก็ระวังตัวอยู่ทุกคนผมจะรีบไปจากที่นี่แล้วกันทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน มันมืดได้ไงวะ เดี๋ยวนะ มันมืดเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บของไปเก็บข้าวของที่มันจะเป็นแล้วรีบกระโดดขึ้นรถมาทุกคนปะคุมผมไปสีมันแจ่มยังวะ ไม่เป็นไรทุกคน ผมจะไปแบบเฮ้ย เดี๋ยวมันมีสมุดอะไรอีกแล้วอะอะไรมันอ่านว่าอะไรอะเจอกันฮะเจอตรงไหนอะอะไรอะใครมันตามผมมาวะผมฆ่าซอมบี้ก่อนทุกคนซอมบี้หาย what the fuck ฆ่าวัวก่อนทุกคนผมจะไม่มีอาหารกินละผมต้องรีบสร้างบ้านเนี่ยประเด็นอะไม่งั้นผมเจอแน่คืนนี้มันบอกว่าเจอกันนะทุกคนมันคงไม่มีอะไรมากหรอกว่าเกม Minecraft ทุกคนผมจะเอาชีวิตรอดแต่กลับเจออะไรไม่รู้ทุกคนโคตรหลอนอะเป็น Minecraft ที่โคตรหลอนเลยทุกคนวันนี้เป็นอะไรไม่รู้อากาศก็มืดครึ้มช่วยผมตัดไม้ทำบ้านก่อนแล้วกันทุกคนชึบพระจันทร์เต็มดวงด้วยวันนี้โอ้โหคืนพระจันทร์เต็มดวงว่ะทุกคนตัดไม้ ชึบเสียงได้ยินเสียงคนเดินเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงคนเดินทุกคนเมื่อกี้ผมตัดไม้อยู่ใช่ป่าวะเสียงคนเดินไหมอะชึบโอ้โหไปก่อนละกันทุกคนผมสร้างบ้านก่อนไม่ไหววะทุกคนโลกอะไรวะเนี่ยต้องสร้างบ้านกลางแบบกลางตรงนี้เลยวะไม่งั้นผมเจอดีแน่ชึบเฮ้ยสมุดมาอีกแล้วอ๋อผมได้สมุดอันเก่ามาเหรออยู่กับใครอะฮะอยู่อะไรไม่มีอะไรเนี่ยไม่ครับอยู่กับใครอะไม่มีนะเดี๋ยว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 ผมอยู่คนเดียวตอนเนี้ยผมมาเล่นเกมผมอัดคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคนเอาชีวิตรอดหนึ่งพันแปดแสนวันเนี่ยทุกคนแล้วกลับเจออะไรไม่รู้ทุกคนตอนเนี้ยกลับตาลปัดไปหมดเลยเริ่มหลอนแล้วทุกคนขนลุกเลยอะหือสร้างบ้านก็สร้างไม่เสร็จสร้างอย่างนี้ไปก่อนละกันบ้านอะไรก็ไม่รู้ทุกคนบ้านเออบล็อกหมดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะบอกเพื่อนนายให้ไปหาแร่อะไรอะอะไรเพื่อนเพื่อนไม่มีเพื่อนผมไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือสมุดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวฝังดินก่อนทุกคนโคตรหลอนเลยเป็นการเล่น Minecraft ที่หลอนที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วทุกคนกินเนื้อก่อนแต่ว่ามันไม่บอกเพื่อนใช่ไหมแต่ผมก็แบบอยากไปหาแร่อยู่ด้วยอะเมื่อกี้เนี่ยผมขอไปหาแร่ได้ไหมมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมวะเฮ้ยอะไรอะสมุดอะไรอะโจะมาสองคนไม่ใช่หรอฮะไม่มีเดี๋ยวทุกคนขนลุกจริงถ้ามีกล้องผมเปิดไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมรีบไปหาเหมืองหาแร่ด้วยทุกคนตรงไหนดีอะบล็อกตัดไม้ก่อนละกัน วูฮูวูฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยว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 กลับบ้านทุกคนทุกคนอะไรมันเสียงอะไรมันหลอนอย่างวะเฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ยพี่ เดี๋ยวทุกคนมันลำมันลำเดี๋ยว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 ทำไงดีทำไงดีทำไงดีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนต้องหนีมันโอ้โห แม่ค้ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมันเอาผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาผมไปไหนแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วทุกคนโอ้ยโคตรหลอนนะโคตรหลอนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพลงเพลงโอ้โหเสียงเพลงโคตรหลอนอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันหายไปแล้วใช่ไหมอะโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยกูจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเฮ้ยโอ้ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงมาแล้วตรงเนี้ยโอ้โหโคตรหลอนอะ ไม่ไหวแล้วทุกคนผมจะร้องไห้ทุกคนผมเจอเลยวันนี้ทุกคนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอย่างนี้ผมไม่ทำเลยนะทุกคนเอาชีวิตรอดอะไรเนี่ยโอ้โหมันหลอนเกินไปแล้วทุกคนอะไรวะเนี่ยผมเพิ่งมาทำคลิปอย่างนี้ผมก็โดนแล้วเหรอโอ้โหมันเป็นพระจันทร์เต็มดวงด้วยทุกคนแล้วมันแบบหยุดอยู่ตรงกลางหัวผมพอดีอะโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหไม่ไหววะไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยผมเข้าถ้ำไปแอบในถ้ำดีกว่าไหมทุกคนว่าดีไหมทุกคนชึบชึบเฮ้ยแต่ผมว่ามันใกล้จะเช้าแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วเมื่อกี้มันคือผีนางรำเลยทุกคนโอ้โห ไม่ไหวเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายังไงเดี๋ยวนะมันคือตัวอะไรอะคือผีนี่แหละมันยังอยู่ไหมอะเอามันหายไปแล้วอะเฮ้ยทุกคนไม่ไหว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 เฮ้ยเฮ้ยมันเอาไม่ไหวกี่เอาไปแล้วทุกคนเดี๋ยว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 จะตายอะเอ้ยมันหายไปแล้วอะผมจะทำงานเงียบๆไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมันหาผมเจอ เงียบๆไว้ก่อนทุกคนเฮ้ยผมแอบไปทำแล้วผมไม่น่ามันไม่น่าเจอผมแล้วนะทุกคนโอ้โหแม่ครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เพลงเปิดอะไรตอนนี้วะเนี่ยไม่ครับตอนเที่ยงคืนโคตรน่ากลัวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากที่นี่ได้ไหมอะมันมีทางมีท็อตอะไรให้ด้วยอะเดี๋ยวนะไม่กล้าเดินไปทุกคนเดี๋ยวมันผมต้องมันจะมีอะไรข้างหน้าไหมวะเฮ้ยเอ้ามันมีเครื่องดนตรีอ๋อสงสัยมีเด็กมือบอลมันเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหนเดี๋ยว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 เฮ้ยมันโอ้โหนางรำมาทุกคนนางรำมาเดี๋ยวเดี๋ยวอุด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 โอ้ยมันหลอนกันไปแล้วทุกคนโหมันมีเพลงอะไรด้วยไม่รู้อะไม่ไหวจริงๆทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผมว่าผมประสาทผมจะหลอนตายแล้วผมเล่นผมเกลียดเพลงนี้อะมันจะมีเสียงคนร้องอะทุกคนเดี๋ยวนะไม่ชอบเลยอะเฮ้ย อะไรอะเลือดเดี๋ยวมันมันคือเลือดเหรอมันคือเลือดทุกคนเดี๋ยวมันมาจากไหนหยีเลือดแบะเดี๋ยวคนตรงนี้ก่อนล้างล้างตัวก่อนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือมันหลอนเกินไปไหมอะทุกคนโหใครชอบลืมก็ไลค์ผมนะผมต้องมาเสี่ยงชีวิตกับอะไรไม่รู้เนี่ยหัวใจผมจะวายตายหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นผีนางรำมาทุกคนผมกลัวมากเลยนะเหมือนในเรื่อง Home Sweet Home เลยทุกคนมันเกม Home Sweet Home อะชึบชึบโอ้โหเสียงมันหลอนเกินอะผมไปปิดเพลงก่อนนะชึบขอปิดเพลงก่อนแล้วกันเพลงมันอยู่ตรงนี้เองอะโจ๊ะโอเค โอ้ยรอดไปทุกคนขุดตรงนี้เลยแล้วกันชึบไม่ไหวว่ะเดี๋ยวผมไปจากที่นี่ก่อนแล้วกันอุ้ยผมเจอแต่ผมเจอแกะดำเดี๋ยวนะอะไรอะลาตีเฮ้ยลาตีผีลาตีใน Home Sweet Home ทุกคนมันมาได้ไงอะมันมาใน Minecraft หรอเดี๋ยวถ้าผมสร้างสร้างบ้านผมไม่เสร็จสร้างบ้านผมไม่เสร็จทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะได้หลบหลีกจากลาตีได้ทุกคนลาตียังไม่เห็นผมหรอกต้องสร้างบ้านแบบมิดชิดนะทุกคนอะไรอะอะไรอะมาอยู่ด้วยกันไหมใครมันจะอยากอยู่ด้วยวะทุกคนโอ้โหไม่ตอบมาดิไม่โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหวเลยมาลำกันเถอะโอ้โหเราเราลำไม่เป็นเราไม่ใช่นางรำในลาตีเราไม่ใช่นางรำโอ้โหไม่ไหวเลยอะเอ้ยมีแต่คนเกลียดเราโอ้โหก็ดูแกทำดิก็ต้องผีเป็นผีคนดีดิมาเปิดเพลงอะไรเนี่ยเรากลัวรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยโอ้โหมันไม่ดีนะมันเป็นเด็กไม่ดีนะแบบเงี้ยโอ้โหมันหลอนมากเกินไปแล้วอะ มาอยู่ด้วยกันเถอะไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่ทุกคนใครจะไม่อยากอยู่ด้วยโอ้โหดูเกมมันน่ากลัวน่าเกลียดเออเกมมันน่ากลัวน่าเกลียดโอ้โหตอนนี้มันไม่เห็นผมเลยทุกคนผมอยู่คนอยู่ใต้ล่างทุกคนโอ้มันมาข้างหลังจังเลยอะโอ้โหตอบฮะอะไรโอ้โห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 อะไรเนี่ยลองให้ผมตอบมาไม่อยู่ด้วย เอาไปแล้วโอ้โหใครจะไม่อยากอยู่ด้วยเพราะเพลงก็หลอนโอ้โหได้เปลี่ยนเพลงเป็นเพลงแบบ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบถ้าเปลี่ยนเป็นเพลงโจ๊ะเพลงแดนอะไรเงี้ยจะว่าไปอย่างนะคน <laughs> ยอเล่นผมว่าผมต้องออกจากบ้านหลังนี้แต่ผมไม่ไม่มีรถไม่มีรถทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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 มันลอยได้ด้วยเหรอเอาเอามันหายไปแล้วอะเดี๋ยวนะหายไปแล้วขี่ม้าได้ไหมม้าก็ไม่มีอุปกรณ์อีกโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วม้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ฆ่าม้าเลยกันโอ้โหชุบโอ้โหเอาชีวิตรอดสามล้านห้าสิบแสนวันผมคงไม่สำเร็จวันทุกคนจะกลัวไปทำไมโอ้โห โอ้โหต้องถามว่าจะไม่กลัวได้ไงดีกว่าทุกคนโอ้โหโคตรน่ากลัวโอ้โหตรงนี้มีถ้ำอะไรไม่รู้แปลกๆเลยทุกคนตอบโอ้โหโอ้โหตอบก็ได้โอ้ไม่รู้ว่าไม่ไม่กลัวก็เลยตกใจม้าเมื่อกี้นะโอ้โหสะดุ้งในชีวิตจริงโอ้โหไม่ไหวเลยทุกคนมันจะหลอนกันไปแล้วไหมครับให้เราได้ไปสู่สุคติเหอะให้เราทำอะไรอยากอยากให้เราทำอะไรไหมอะโอ้โหแล้วอยากให้เราทำอะไรไหมอะอยากเราทำให้โอ้โหอยากเราทำบุญไปให้เอาไหมโอ้ยมาลำด้วยกันโอ้เราต้องฝืนลำใช่ไหมทุกคนโอ้โหถ้าก็สู่ฝืนลำผมก็จะจบเกมใช่ไหมทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวขนลุกจริงโอเคเราคนยอมลำด้วยก็ได้ โคตรหลอน พอใจหรือยังอะพอใจหรือยังนางราตรีเราไม่ดีเลยทำไมอะเราไม่ดีเลยทำไมอะเรากลัวคนมันน่ากลัวผีเฮ้ยเฮ้ยจะเจอกูอะไรอะอะไรอะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสเต็ปดีมผมกลายเป็นดีมทุกคนผมกลายเป็นดีมเอาอะไรผมไม่ได้หรอก ยังไปไหนไม่เห็นมีตัวอะไรเลยเจอกูเฮ้ยบอกเจอกูอ่ะโอ้โหเดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมตกมาได้ไงอ่ะบอกให้เจอกูทุกคนผมหลอนมันเดียวไม่ไหวเลี้ยวไม่ไหวเลี้ยวทุกคนโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวราตรีเต็มไปหมดเลยทำไมราตรีมันเยอะจังวะทุกคนเดี๋ยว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 ที่ไหนไกลแค่ไหนคือใกล้ไม่ใช่อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะอะไรวะยิงอะไรวะคิดคำไม่ออกก่อนจะคิดคำออกมันมาแล้วตีมันอะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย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  ผมตายทุกคนผมตายโอ้โหแค่นี้ผมตายผมก็รอดแล้วนี่ทุกคนโอ้โหเอาชีวิตรอดสามล้านแปดแสนมาผมไม่สำเร็จว่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเช้าแล้วเฮ้ยรอดตายไปทุกคนแต่มันตอนคืนนานมากเลยทุกคนสังเกตไหมมันฟ้ามืดครึ้มแล้วก็ตอนกลางคืนโคตรนานเลยทุกคนผมว่าผมปิดคลิปดีไหมอะไม่ไหวแล้วอะว่าราตรีน่าจะไปแล้วเหมือนตอนเช้าทุกคนโอเคครับก็แต่พี่ที่ขอจบคลิปนี้แล้วกันทุกคนก็สำหรับการเอาชีวิตรอดสามล้านแปดแสนห้าหมื่นวันครับนี่ครับมันออกมาแล้วโล่งอกไปทีครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยทุกคนนี่ทุกคนโอ้โหโคตรหลอนคุณตาผมตาผมแดงแบบกลางคืนไม่ได้นอนตาแดงเลยทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไม่ไหวแล้วขอผมไปทำบุญก่อนแล้วกันทุกคนวู้ฮู้ไปแล้ว